เอ้ยตอนนั้นบอกขายเป็น10ให้ ที่ว่านะ
เออให้เท่าไหร่
ให้600,000 600,000นี่คือเขาจ่ายจบเหลือนั้นตัวออกหมด
โอ้แล้วจงไปบอก600,000มันไม่ได้ต่อขายไม่ได้หรอก
ฮะ
ขายไม่ได้
มันยังไงอะเดี๋ยวนี้ตื้อของราคามันกว่า
จะไม่ใส่ไหลทำไมเอาลง
บ่ใช่อย่างสมมตินะจงยาว 600,000เนี่ยนะจงอาจจะบอกสัก 650,000
เนี่ยผมเนี่ยยกสูง <laughs> ยกสูง
กูปวดมือไงกูเลยเอาไหล่
คือเขาได้ต่อ
นี่
งัดเลย
ก็เฮ้อเขามาต่อได้ก็
เอาแค่เอามือซ้อนไว้
เออ
เออ
งั้นมัน
ก็เนี่ย
แล้วเขาโทร
ไม่ออกหรอก
เลยละกูเมื่อยไง
มาหาตัวก็บอกว่าบอกราคาเนี่ยบอกราคา
ก็เลยเอาไหล่งัดเลย
เออราคาตั้งไว้ราคาตั้งไว้
ต่อได้ต่อรองกันได้เออราคาตั้งไว้ เดี๋ยวมันก็มีเจ้าของนะ
อืม
แต่ตัวไม่ได้เดือดร้อนไม่ต้องไปซีเรียส
ใช่ มันนับวันที่จะขึ้นนะที่ดิน
อืม
มีสองหรอก
สี่เลนเข้าบ้านแล้วสี่เลนมาแล้วปากซอยมาแล้วปากซอยประมาณกิโล
ที่เลนมาแล้วนะ ตั้งปากซอย
ขุดมาปากซอยแล้ว
มันจะทำช่วงถึงไหนอะพี่
จะมาอยู่นี่10 ปี
น่าจะถึงซอย 15
มันก็จะทำไล่มันเรื่อยแหละแต่มันก็
มันก็มาเรื่อย
มันต้อง
ค่อยๆ
แหล้ว
ลองงบ
คราวนี้จะอยู่กันยากอะสี่
ทีละช่วงเนี่ย
ในช่วงนี้ช่วงฮะ
เลนมา สี่เลนมาจะอยู่ยากอะข้ามถนนก็ข้ามยาก
อยู่ยาก
ข้าวยากนะ
แล้วก็ หลายๆอย่าง แล้ว
แต่ราคาขึ้น
แต่สี่เลนมาแท้ๆราคาขึ้นแต่ขายยาก
ไปขายยากเลย
ขายยากแท้
มันสูงจัดไง
เออ
คนจับไม่ต้องไม่ได้
ใช่ ก็น่าที่ถนนที่เขาทำไอ้ อย่างอะทางด่วนไปโคราชเนี่ยฮะ
เออ
ขายพอได้นะ
เออถ้าว่าทางด่วนพาราคาไปได้หรอก
มัน มันกลายเป็นว่าตัง
ตาบอด
วิ่งผ่านแล้วเออ
มันติดตาบอดอะ
ขายยาก ขาย เออ